ลองต้องเลยพัดมีผมเอาไป คือเต้นอำนวยการเรียบร้อยแล้ว วันนี้รู้สึกว่าช่วงพักเที่ยงเขาจะบะมีแล้วครับรันสคริปต์เรื่อยๆเลยนะครับตาม โปรแกรมเลยนะฮะ มาชมเกมกันต่อครับผม
พีพีครับพยายามจะขยับเดินยิงเดินยิงแบบนี้
ศิริมาเทวีกับบันโซครับ หลังจากที่ครึ่งแรกนี่ศิริมาเทวีนำอยู่
นักล่าฝันแล้วครับพีพี
2-0 นะ มาดูครึ่งหลังครับรุ่น 13 ปีฟุตบอลหนองเล็งทรายยุทธครับครั้งที่ 1ครับ ณสนามเฉลิมพระเกียรติสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหนองเล็งทรายเทศบาลตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับผม
ดูฮะจังหวะครับ ของ บัตโซ ต้องดูว่าทางด้านของไรวิน หรือว่าดากอนนะครับ30นี่ดากอนโอ้โหลูกนี้เกือบไปเหมือนกันนะครับโอ้โหเกือบได้ครับ เกมนี้นี่ บอกได้เลยว่าโอ้โหกำปั้นนี่พยายามจะ ไล่มาแล้วไล่มาแล้วครับกำปั้นครับโอ้1-2แล้วครับ หัวใจเขาบอกว่ามีงานเข้าแล้วครับ
มาในโฮมเพมาในโฮมเพเร็ว
ใจสั่งมาลุยแบบนี้ ดู เวลาเขาบอกว่าเป็นการท้าพิสูจน์ครับ ระยะทางพิสูจน์ไม้การเวลาพิสูจน์คนครับ
เอามาเลยนั่งตามสบายเลย
พิสูจน์ที่การยืนระยะทางกำปั้นนี่แก้เกมนะครับ โอ้โหดูครับพีพีขอใจฉันคืน แม่วันนี้ทำผลงานได้2 ประตูครับพีพี ความน่ารักกันศิริมาเทวี มาแล้วครับใจสั่งมาลุย มาดูก็การปรับแผนจะเป็นออกมาเป็นรูปแบบไหนครับ จะมาเป็นรูปแบบไหน เอาละฮะน้ำพุครับพยายามจะเคาะแล้วครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆน้องอั้งนะฮะ
ไอ้เหี้ยให้อาทิตย์ตอนแรกกัดกลเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเปิดของด้วย ลงไปแล้ว จับอะไอ้กาเจ็บบอก
แหมอังยี่ เดี๋ยวดูว่าอังยี่ จะสถานการณ์ที่บอกได้เลยว่า โอ้โห อังยี่ในกับอังเปาในหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ บางครั้งก็ทักผิดทักถูก ดูฮะลีโอศิริมาเทวี ศิริมาเทวี วันนี้ กีตาร์ครับจะเป็นผู้รักษาประตูของน้องลิงทรายครับ กีตาร์ไม่มีเสียงถ้าไม่มีสายชีวิตไม่มีความหมายถ้าไม่มีเธอแล้วครับ ดูครับ โอ้โห เกมนี้
ใจหายเลยวิ่งมา หันเลย ยอดยิงแต่ยืนหน้าเขาเลยเหรอนี่นะไอโอ
ดูนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าหนองเล็งทรายวันนี้มีทั้งข้าวปุ้นข้าวปั้นนะครับ ดูครับกีตาร์ ยูทูบนะฮะเดี๋ยวจับตามองให้ดีในรุ่น10 ปี
ได้อยู่นะลูกได้อยู่นะเสียง ในนี้ได้เขาเปลี่ยนบอล หาคนบ้าที่เขาหนีเหรอ อะไรนะพี่เขาจะทายเฉพาะบางลูกที่จับเป็นเท่านั้นแหละ เช่นลูกตีไม่เปิดเขาเลย ไม่ ลูกแอนหน้ามา สกอร์2-1เฮ้ยสีหมาน้ำสองนี่ห้องน้ำ
หนองเลงทรายตรวจบัตรได้นะครับหนองเลงทรายครับ
ไอ้เหี้ยไม่เคลียร์เลี้ยวชิบหาย หันบอลจะเด็ดเฮ้ยขยับเข้ามา ขวา คนที่ใส่แว่นตา ได้นะลูกได้นะ ดี อุ้ย
นะครับนี่ดูว่าจังหวะครับ2-1ครับดูว่าประตูจะไปเกิดฝั่งไหนประตูจะไปเกิดฝั่งไหน
ถ้าเป็นเคี้ยวเคี้ยวโรงเรียนไปซิริหมาแล้วเนาะ ขี้โมจัง โมปะ มาถึงเดือนห้ากันปะ เออเดี๋ยวห้างอันนี้ ได้อยู่ลูกได้อยู่ บ่ค่อยแข็งเท่าไหร่ เสียบไป
เอาละครับจังหวะนี้ประตูจะไปเกิดฝั่งไหนครับมาดูมาพอตเตอร์พยายามไล่บี้มาดู
กรรมการเกือบเปล่า
ครับว่า
น้องเล่นอ่ะสมมุติถ้าแห้งอะไปที่เขายกมือแล้วที่เขาก็เล่นต่อเด้อ
30เนี่ยดากอนนะครับ ส่งพอตเตอร์
ไปมาหาบอลเจอละ
เอาละครับวัดใจครับวัดใจเสริมสร้างเสริมใจเหล็กแล้วแบบนี้
แข่งกับโรนัลโดเมสซี่อันนี้ห้ามเล่นละห้ามเล่นละ แบ่งโรนัลโดเลยค่ะไปก่อนเลยแม่สีโอ้ เอาเบอร์21ส่งมานั่นน่ะถ้าเอาอานายมาด้วยดูดิเบอร์21อะไรเล่นคนเดียวเตอะ มันลูกคนเดียว ใส่เตะออกมา เตะเข้ากระจก เนี่ยสองคนมีเบอร์21เลยแล้วก็มีเบอร์7อ่ะเตะแรงๆอ่ะลูกคนเดียว ห้ามาหันอ่ะถ้าหันในนี่นะคะถ่ายวีดีโออยู่หันที่จานพอเล่นแบบฟาว สองเลยลูกสองเลย
ดูนะครับว่า ตอนนี้บ้านโซ FC พอตเตอร์ มีโอกาสที่จะทำผลงานได้ไม่ได้ครับพอตเตอร์หลุนจากลูกนิ่งพอตเตอร์เรียบหรือไม่เรียบ เอาละครับตรงนี้ว่าพีพีสีมาทีวีพยายามไล่บี้ มาดูอังยี่พอมาที่ดูว่าหน่วยพอตเตอร์อย่างเอาตัวรอดได้ดีครับพอตเตอร์ของบ้านโซ FC ไปที่อังยี่ ออกัสครับ ออกัสสิริมาเทวีผู้เล่นหมายเลข15ออกัสครับคึกคักเหลือเกินนะออกัสครับโอกัสเหมือนไอติมไม่รีบกินมันจะละลายเอาละฮะ22ในไอติม วันนี้มีอากาศหวานเจี๊ยบหรือไม่ เดี๋ยวก็รู้
ไอติมกับดีใจเลยอ่ะ
บอลคู่ต่อไปครับไม่ดูไม่ได้เลยครับ
อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เดี๋ยวดูนะฮะว่า วันนี้เกมนี้รุ่น10 ปีท่านผู้ชมไม่ดูไม่ได้นะ ไม่ดูไม่ได้นะสองลมคิด90สองลมคิดนี่วันนี้ผู้เล่นหมายเลข9เขามาแล้วครับจอมไล่บี้น้อง9 99เลขท้าย2ตัว20น้องสตังครับ ทองสินใบหยอกตังคิดถึงจังใบหยอดเธอน้องสตังครับ21นั่นนิวยานิสา หมายเลข5นั่นมาวินและ10นั่นไททัน คุณพ่อนี่จ้าโอ ดูครับถือว่าพ่อนัทครับ แม่ส้ม ประวินคุณแม่ดูครับยี่หวามาแล้วฮะวันนี้ชุดใหญ่ และที่สำคัญที่สุดครับทางด้านของมิดฟิลด์จำพ่อตัวเองไม่ได้ครับครั้งที่แล้วก็ถามว่าคุณพ่อชื่อจริงชื่ออะไรครับพลทองครับ ใช้เวลาคิดตั้ง5 นาที ดูครับพลทอง เดี๋ยวชายเจ้าน้ำตาเจอกับกองหลังเข้าปุ้นอย่างน้องภูมิครับดูครับ ประตูในกีต้า หนองในทราย
เขาเหมือนกับที่เขาเล่นเหมือนปกติเขาเล่นเหมือน ฮะไปอยากออกไปละฮะจะถ่ายรูปอย่างเดียว แต่ในนี่เชียแต่ซี ถ้าถ่ายวิดีโอบ้างก็ได้ปะ
ดูนะฮะความสุขความสนุกความตื่นเต้นนะครับรุ่น13 ปี มาดูว่าอังยี่ ปั่นโซ FC สีเหลืองส้มนั่นบ้านโซ FC เหลืองส้มแดงครับ มาดูครับ แดงขาวนั่นสีมาทีวีจับมือบ้านต้องว่านี้ครับอยู่จ้องต้องการตีเสมอ ต้องการตีเสมอแล้ว บอลคู่ต่อไปครับก็ขออนุญาตให้ทุกท่านไม่ดูไม่ได้ผมเชื่อเลยว่าทุกท่านจะไม่นั่งนะครับเพราะความตื่นเต้นกำลังรอท่านอยู่ ความเต้นรอท่านอยู่ และที่สำคัญนะครับเดี๋ยวฟุตบอลคู่ต่อไปนะครับ จะเป็นคู่ที่10
ดูไอ้ทิ้งไอ้ มีบี ไหนบี สวยสวยมากดูนะดีๆเลยบอลแข่งอ่ะ
เยี่ยมมาก
แข่งอ่ะ อุ้ย เล่นตะกร้อ ตะกร้อ หาแนะนำเพื่อไอลีโอไปเล่นตะกร้อ เดี๋ยวเขาบอกมึงวางเสียวมึงอ่ะ
หมดเวลาการแข่งขันครับ 2-1 ครับสิริมาเทวีชนะบันโซนะเดี๋ยวเรามาดู
เป่าหวีดหมดเวลาครับ โอ้โห 2-1นะครับ
แมตช์สำคัญครับแมตช์ล่างตาระหว่างสองล้มครับ
2-1นะครับทางด้านของ
หนองเลงซ้ายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ศิริ